สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PEENLY นะคะ ทุกคนวันนี้พี่พินจะมารีวิวอะไหล่แต่งนะคะ ซึ่งเป็นอะไหล่แต่งของ รถ อาร์ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส หัวเถิกนะทุกคนนี่ เดี๋ยวก่อนจะไปดู พี่พินขอเล่าเกี่ยวกับรถคันนี้ก่อนนะคะ รถคันนี้ทุกคนพี่พินรับซื้อมาก็คือรับซื้อมาอีกราคาหนึ่งเนาะ สองหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหม ซึ่งจะเป็นจะไม่ใช่สภาพนี้นะคะ พี่พินก็มาปั้นต่อนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นอีกสภาพหนึ่งนะคะ ตอนนี้ปั้นไปใส่หลายอย่างเลยทุกคนเปลี่ยนหลายอย่างมาก เพราะว่ารถเนาะมันก็หลายปีนะคะทุกคน รถของมันเดิมๆเนี่ยมันก็หลายปีเนาะ ถ้าจะเทียบก็น่าจะประมาณสิบกว่าปี ไม่รู้ตั้งแต่ มีเวฟ แรกๆใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อ่า จริงๆรถคันนี้อะทุกคนตอนแรกพี่พินว่าจะมาทำเป็นซาเล้ง และทีเนี้ย ตอนที่รถมันมาใช่ไหมสภาพมันก็โอเคอยู่ ก็เลยแบบเอามาปั้นนะคะ ปั้นไปปั้นมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเสียดายอะทุกคน คือรถคันนี้พี่พินหมดไปประมาณหมื่นกว่าบาททุกคนหมื่นหมื่นเลยอะที่แบบได้เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่คือ ไปหมื่นกว่าบาทนะคะ แต่เครื่องเนี่ยยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะทุกคนนะ ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะคะรถคันนี้ เดี๋ยวเรามาดู อะไหล่ของแต่งกันก่อนเลยนะทุกคนนะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูที่ ด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้ฝนเพิ่งตกนะคะทุกคน หยุดไปแล้วดูเหมือนจะตกอีกรอบนึง แสงมันมันไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าแสงมันแดดมันจ้าค่อนข้างที่จะจ้านะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้ นี่ไฟเลี้ยว รถคันนี้ทุกคนตำหนิ ตำหนิตรงไอ้นี่ ไม้นะคะ ตำหนิตรงไม้ ไม้ปกติกวาดนะ ไม่ใช่ว่าไม่กวาดนะคะ ถ้าเกิดแกะมาดูเนี่ย ให้เอาเข็มตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดนึง มันจะกวาดนะคะ เพราะว่าพี่พีนค่อนข้างที่จะแบบเอาออกมาดูอยู่ ตอนนี้ไม่กวาดไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ไฟบอกเกียร์นี่ออกหมดนะคะ เวลาที่เราขึ้นไอเนี่ยเข็มความเร็วไม่ขึ้นนะคะทุกคน น่าจะเป็นกับชุดใหม่ นะคะ เพราะว่ารถมันก็นานแล้วเนาะอย่างที่ว่านะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าดีกว่า อ่ะ เรามาดูกันที่ขอบ โลสีน้ำเงินนะคะ ขอบสิบเจ็ด แต่ยางเนี่ยจะเป็นเบอร์ เดี๋ยวพี่พินหาดูก่อน เบอร์อะไรอะหกสิบทับเก้าสิบนะคะ อ่า แล้วก็สายถักทุกคน สายถักปั๊มเป็นปั๊มนิชชินนะคะ นี่ แล้วก็น็อตเลสนะคะทุกคน แกนล้อหน้า แล้วก็ไอ้ตัวนี้พี่พินจำชื่อไม่ได้อะ เนี่ยบูสเหรอบูส ใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะมีจานเบรกใช่ไหมทุกคน จานเบรกหน้านะคะเป็นของ ซี ซี พี นะคะ ไหนอะสัญลักษณ์อยู่ไหน ต้องหมุนล้อไปอีกนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์สัญลักษณ์อยู่ตรงไหนนี่ทุกคน เห็นไหมด้านในนะคะ ซี ซี พี อ่ามาดูฝั่งนี้ นี่ค่ะทุกคน อ๋อลืม ลืมตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรทุกคน spacer เหรอ อันเนี้ย ตัวรองจานด้านใน ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะคะทุกคน แต่จำราคาไม่ได้ แต่พี่พินมีบิลนะ บิลที่เปลี่ยนมาจากทางร้านนะคะทุกคน แล้วก็จะมี อ่า เลด น็อตเลดตะกร้านะคะ อืม มากันที่ ชุดสีทุกคน ชุดสีเป็นสีเดิมเลยนะคะ ชุดสีเป็นสีเดิมเลย เอกสารภาษีปีหกห้าคันนี้นะคะทุกคน อ่า มาดู ข้างล่างน็อตเลดมีอกสีดำด้วยนะคะ คันกงคันเกียร์เนี่ย ก็เปลี่ยนนะทุกคน แล้วก็ตัวน็อตนะ นี่ทุกคน มีตัวครอบด้วย ครอบบังโซ่ใช่ป่ะตรงนี้นะคะ มา มาดูน็อตนะคะ น็อต น็อต นี่ก็น็อตนะ น็อตเลดนะคะ น็อตเลดเกือบทั้งคันเลยคันนี้ทุกคน แล้วก็ ปลอกแฮนด์นี้ก็เปลี่ยนนะทุกคน อันนี้ไม่ชิด อันนี้น่าจะเป็นงานงานเทียบแท้นะ น่าจะไม่ใช่ตัวแท้นะคะ ตรงตรงจุดนี้นะ แล้วก็มีตัวอุดปลายแฮนด์นะคะ เป็นเลด โอเค ข้างหน้าเราดูหมดแล้วใช่ไหมทุกคน มาด้านหลัง ด้านหลังจะตัวเจอตัวนี้ทุกคน โช้คนะคะ เป็นโช้ค วาย เอส เอส นะคะทุกคน อันนี้ใส่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ โช้ค วาย เอส เอส นะคะ แล้วก็ ตัวน็อตนี่ นี่น้ำมันเครื่องทุกคน น้ำมันเครื่องเอาไปหยอดโซ่รถ เลดนะทุกคน ด้านล่างนะคะ น็อตเลด เลด แล้วก็ที่จับอ่ากันตกนะคะ กันตกก็เป็นน็อตเลดนะ ป้ายทะเบียนทุกคน ป้ายทะเบียนเป็นไทเทนะ กรอบป้ายทะเบียนนะคะ ขอบด้านหลังก็เป็นสีเงินเหมือนเดิมนะคะ ท่อเดิมนะคะทุกคน ไม่ใช่เพราะท่อแต่งนะคะ อืม เครื่อง ครอบเครื่อง อันนี้คันเกียร์พี่พินก็เปลี่ยน เอ้ยไม่ใช่คันเกียร์คันสตาร์ท รถคันนี้ย้ำนะคะทุกคนสตาร์ทเท้านะ ไม่ใช่สตาร์ทมือนะคะ เบาะเป็นเบาะเอกนะคะทุกคน เบาะเอกนะ รถคันนี้ถ้าเกิดรับไปแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหานะคะทุกคน เพราะว่าคาบูเนี่ยพี่พินล้างเรียบร้อยแล้วนะ ล้างแล้วก็เปลี่ยนพวกซีลพวกอะไรกันรั่วกันซึมเรียบร้อยนะคะทุกคนนะ หมดเยอะมากคันนี้นะคะหมื่นกว่าบาทนะคะที่รับมาแล้วก็มาปั้นต่อนะคะทุกคนภายนอกนะทุกคนชุดสีเป็นชุดสีเก่านะคะ ชุดสีที่จากคนที่พี่เขาขายพี่พินก็คือชุดสีเขาทำเป็นสี สองเค นะคะทุกคนนะ มาอยู่กับพี่พีนประมาณเดือนกว่านี่แหละทุกคน ยังไม่ถึงสองเดือนนะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูเครื่องดีกว่าทุกคน เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดีกว่า เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะ เดี๋ยวพี่พีนสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ่า ไฟบอกเกียร์ขึ้นนะทุกคน อ่ะ เข็มมันจะเป็นบางช่วงที่มันจะกวาด ต้องแกะเข้ามาดูนะ อ่า ขึ้นนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ขึ้นหมดนะ โอเค มาดูด้านหลังก่อน อ่า ขึ้นนะคะทุกคน เสียงเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆนะคะทุกคน ไม่ควันนะ ควันไม่ไหลนะคะ ควันไม่ไหลนะ <laughs> ไม่ได้ให้ดูเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบ มา เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูใหม่อีกรอบดีกว่า อ่ะ ควันไม่ไหลนะทุกคน ควันไม่ไหลนะคะ ไม่มีควันนะ อืม โอเค สวยๆบ่ายหนึ่งทุกคนยังไม่กินข้าวเลย โอเคก่อนจากกันทุกคนเดี๋ยวมาชี้แจงนิดนึงก่อน รถคันนี้นะคะ พี่พินคิดว่าจะปล่อย เพราะว่าไม่ค่อยมีใครขับนะคะทุกคน ซึ่งซื้อมาก็จอดนะคะ ที่บ้านมีรถประมาณห้าคัน จักรยาน รถจักรยานยนต์ มอไซค์ซิ่งนะคะ ห้าคันนะคะทุกคน ก็เลยว่าจะปล่อยนะคะ เพราะว่าอีกอย่างเราขับเอ็มอยู่แล้วอ่ะ เอ็มมันก็มี คือถ้ามีคันนี้มาเอ็มเหงาทุกคน คือแบบจอดคลุมผ้าเลยอ่ะ ไม่ไปไหนเลยนางเอ็มอ่ะ <laughs> ก็เลยจะปล่อยคันนี้ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะคะ ซึ่งรถคันนี้พี่พีนรับมาตอนแรก สองหมื่นหนึ่งพัน ใช่ป่ะ แต่ก็มาแต่งเพิ่มนะคะ ซึ่งแต่งเพิ่มอัดอัดไปเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ ทุกคน หมื่นกว่าบาทเลยแหละ รถคันนี้ถ้าเกิดซื้อในราคาหมื่นกว่าบาท ถ้าเกิดเราไปปั้นเองนะคะ น่าจะหมดประมาณ พี่คิดว่าต้องมี สี่หมื่นห้าพัน บวกนะคะทุกคนนะ โช้คก็โช้คแท้นะคะเลดน็อตเลดทั้งคันนะคะทุกคนนะ ครบเครื่องเลยคันนี้นะคะทุกคนนะเครื่องเดิมๆนะคะก่อนหน้านี้ทุกคนก่อนที่พี่พินจะได้พี่พินไปโอนเล่มคันนี้นะคะ ที่พี่พินไปไปโอนเองเนาะ โอนลอยนะคะทุกคนเป็น สำเนาคนแก่นะคะน่าจะเป็นรถของคนแก่นะคะทางฝั่งสกลนครรถคันนี้อยู่นครพนมนะทุกคนนะใครสนใจคือมารับ ได้เลยนะคะมารับได้เลยตำหนิตรงนี้น่าจะเป็นที่ไมค์นะคะไมค์ เซ็นเซอร์พี่เปลี่ยนละเซ็นเซอร์วัดความเร็วพี่เบิกศูนย์มา เบิกศูนย์แล้วมาใส่แล้วทีนี้มันก็ยังไม่ขึ้นนะคะทุกคนน่าจะเป็นเพราะตัวไมค์เองนะคะ ส่งซ่อมน่าจะส่งซ่อมได้นะแต่แต่คือว่าอันนี้มันไกลเนาะพี่พินก็ไม่ไม่ได้ส่งซ่อมนะทุกคน ตั้งราคานี้ไว้นะถ้าเกิดใครสนใจก็มารับไปเลยลดได้นิดหน่อยนะทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้ที่ ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยทุกคนหรือว่าจะทักแชทส่วนตัวพี่พีนไปเลยเดี๋ยวทิ้งเฟซไว้ให้นะคะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ทุกคนพี่พีนฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ ใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดทำงานแบบนี้ก็ดูแลนะคะสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะช่วงนี้โรคภัยค่อนข้างที่จะแบบเยอะนะคะแล้วก็ ไม่ค่อยปลอดภัยนะคะไปไหนเดินทางอ่า ขอให้เดินทางราบรื่นนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคน อ่า พี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามพี่พีนนะ ค่ะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กด subscribe พี่พีนด้วยนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ